มา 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 อันนี้แล้ว แล้วมา เจ้ามาจากไหน จะกินข้าวหรือยัง อ้าว ลามแล้ว เขาเล่นด้วยนะ มาจากนี่เลย มาจากไหนครับ ท้องเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูสิ โอ้ ท้องเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ มาทำอะไร นี่ นี่ นี่เร็ว แล้วชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร พี่น้อง มาเล่นนำพี่น้อง แมวไผบุญครับ โอ้ย ย่างปานเฮียนเจ้าของ คักเนาะ อ่ะ นอนลง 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 นั่งลง นั่งลง เอา ว่าฮู้เรื่องอีกบาดนี้ บอกให้นั่งก็นั่ง หันหน้ามานี่ดิ เร็ว หันหน้ามานี่ เจ้างอนใครมาเนี่ยฮะ งอนใครมา มานั่งอย่างเงี้ย หือ แล้วบ้านเจ้าอยู่ไหน เดี๋ยว มี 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 โอ้ย เพิ่นมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย หิวน้ำบ่ เอาหะเข้าไปบาดนี้ เอาง่วงอีก น่าจะท้องพี่น้อง ท้องใหญ่ๆ นอนลง นอนลง เอา บอกให้นอนก็นอนบาดนี้ มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ เอานอน นอน นอน นอนไปเลย นอนไปเลย เออ ให้นอน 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 หาวไงเลยบาดนี้ นอนลงเลย นอนลง โอ้ เพิ่นให้จับครับพี่น้อง อุ้ย มาที่ท้องพี่น้องเอ้ย ท้องเพิ่นใหญ่ เนี่ย ท้องอุ้งตุ่งอยู่ โอ้ย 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 กุย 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 เล่นน้ำ เล่นน้ำพี่น้อง เอา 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 บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อพี่น้อง มาเล่นน้ำ เอา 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 เอากระติกน้ำ เอา นี่กระติกน้ำที่ตก นี่ เฮ้ย ให้จับอะพี่น้อง บ่แม่นแมวอ้ายทองเด้นี่ แมวผู้ใดบุครับ มาเล่นนำ จิ้วจิ้วจิ้ว งอนใครมาเนี่ย ฮะ แล้วบ้านเจ้าอยู่ไหนเนี่ย หืม เหมียว เมียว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  บอกให้นั่งก็นั่ง บอกให้นอนก็นอนพี่น้อง เหมียว หันหน้ามานี่ดิ หันหน้ามานี่ เร็ว แน่ ชื่ออะไร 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 เออ เบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง เบิ่งหางเพิ่น จะไปใจหายเลย